35 เอกปทุมวรรค หมวดว่าด้วยพระเอกปทุมะเป็นต้น 1. เอกปทุมิยะเถราประทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเอกปทุมิยะเถระ พระเอกปทุมิยะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงถึงความสำเร็จแห่งธรรมทั้งปวง ทรงทำให้แจ้งภพน้อยภพใหญ่ ทรงช่วยประชุมชนจำนวนมากให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นพญาหงส์ประเสริฐกว่านกทั้งหลาย บินโผลงยังสระน้ำแล้วเล่นอยู่อย่างสำราญใจ ขณะนั้นพระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงรู้แจ้งโลกผู้สมควรรับเครื่องบูชาเสด็จเหาะมาเหนือสระน้ำ ข้าพเจ้าได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้สยามภูผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก จึงหักดอกบัวหลวงซึ่งน่ารื่นรมใจที่ก้านแล้ว ข้าพเจ้ามีใจผ่องใส ใช้จะงอยปากคาบโยนขึ้นไปในท้องฟ้า ได้บูชาพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด พระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงรู้แจ้งโลกผู้สมควรรับเครื่องบูชาประทับยืนอยู่ในอากาศ ได้ทรงทำอนุโมทนาว่า ด้วยดอกปทุมดอกเดียวนี้และด้วยการตั้งเจตนาไว้มั่น ท่านจะไม่ตกวินิบาตนรกเลยตลอด100,000 กัป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ครั้นตรัสอย่างนี้ทรงสรรเสริญกรรมของข้าพเจ้าแล้ว ได้เสด็จไปตามพระประสงค์ ในกัปที่100,000นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเอกปทุมิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ เอกปทุมิยะเถราประธานที่หนึ่งจบ 2. ตีนุปละมาลิยะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระตีนุปละมาลิยะเถระ พระตีนุปละมาลิยะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นวานร อาศัยอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลส ประทับนั่งอยู่ระหว่างภูเขา ทรงทำที่ทั้งปวงให้สว่างไสว ดังต้นพญาไม้สาละมีดอกบานสะพรั่ง ทรงประกอบด้วยพระลักษณะและอนุพยัญชนะ ครั้นได้เห็นแล้วก็มีความปลื้มใจ ข้าพเจ้ามีจิตเบิกบานมีใจยินดีร่าเริงด้วยปีติ ได้ใช้ดอกอุบล3 ดอกขึ้นบูชาเหนือเศียรเกล้า ครั้นใช้ดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว เคารพนบนอบแล้วบ่ายหน้าหลีกไปทางทิศเหนือ เมื่อข้าพเจ้ากำลังเดินกระโยงกลับด้วยใจที่ผ่องใส จึงพลัดตกไปในระหว่างภูเขาหิน ถึงความสิ้นชีวิตแล้ว ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้นและด้วยการตั้งเจตนาไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้วได้ไปเกิดยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าได้ครองเทวสมบัติตลอด300 ชาติและได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ500 ชาติ ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระตีนุปละมาลิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ตีนุปละมาลิยะเถราประธานที่สองจบ 3. ทชทายกะเถราประธาน ประวัติในดิตชาติของพระทชทายกะเถระ พระทชทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในดิตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นความสิ้นไปแห่งอุปธิกิเลสทั้งสาม จึงให้ยกธงขึ้นบูชาพระศาสดาพระนามว่าติสสะ ผู้เจริญที่สุดในโลกทรงองค์อาจกว่านรชน ด้วยกุศลกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้นั้น และด้วยการตั้งเจตนาไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้วได้ไปเกิดยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าได้ครองเทวสมบัติตลอด300 ชาติและได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ500 ชาติ และได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน ข้าพเจ้าได้เสวยกรรมของตนที่ทำไว้ดีแล้วในครั้งก่อน ในกัปที่92นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายธง วันนี้ถ้าข้าพเจ้าปรารถนาก็จะพึงใช้ผ้าขมุปกปิดแผ่นดินพร้อมทั้งป่าและภูเขาได้ นี่เป็นผลแห่งกรรมที่ข้าพเจ้าทำไว้ในครั้งนั้น คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระทชทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ทชทายกะเถราประธานที่3จบ 4. ตีนิกิงกนิปูชกะเถราประทาน ประวัติในอดีตชาติของพระตีนิกิงกนิปูชกะเถระ พระตีนิกิงกนิปูชกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ในที่ไม่ไกลภูเขาหิมพานต์มีภูเขาลูกหนึ่งชื่อภูตคณะ ข้าพเจ้าได้เห็นผ้าบังสุกุลคล้องอยู่บนยอดไม้ที่ภูเขานั้น ขณะนั้นข้าพเจ้าร่าเริงมีใจเบิกบาน ได้เลือกเก็บดอกงอนไก่3 ดอกมาบูชาผ้าบังสุกุล ในกัปที่31นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายดอกไม้3 ดอก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระตีนิกิงกนิปูชกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ตีนิกิงกนิปูชกะเถราประธานที่4จบ 5. นลาคาริกะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระนลาคาริกะเถระ พระนลาคาริกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ในที่ไม่ไกลภูเขาหิมพานต์มีภูเขาลูกหนึ่งชื่อหาริกะ พระสยามภูปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่านารทะ ประทับอยู่ที่โคนไม้ในครั้งนั้น ข้าพเจ้าได้สร้างเรือนไม้อ้อมุงด้วยหญ้าแผ้วทางที่จงกรมแล้วได้ถวายแด่พระสยามภู ในกัปที่14ข้าพเจ้ารื่นรมอยู่ในเทวโลกได้ครองเทวสมบัติตลอด74ชาติ ได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ77ชาติและได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน วิมานของข้าพเจ้าสูงลอยเด่นเหมือนสายรุ้ง วิมานของข้าพเจ้ามีเสาพันต้น มีสีเลื่อมประภัสสร ไม่มีวิมานอื่นเสมอเหมือน ข้าพเจ้าเสวยสมบัติทั้งสองแล้วอันกุศลมูลตักเตือน จึงออกบวชในศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตเด็ดเดี่ยวเพื่อบำเพ็ญเพียร สงบระงับไม่มีอุปธิ ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างไม่มีอาสวะ ดุจช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าพระนลาคาริกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ นลาคาริกะเถราประธานที่ห้าจบ 6. จัมปกะปุพยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระจัมปกะปุพยเถระ พระจัมปกะปุพยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ในที่ไม่ไกลภูเขาหิมพานต์มีภูเขาลูกหนึ่งชื่อฉาปละ พระพุทธเจ้าพระนามว่าสุทัศนะประทับอยู่ระหว่างภูเขา ข้าพเจ้าถือดอกจำปาเหาะไปทางอากาศ ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลส ผู้ข้ามโอฆะกิเลสได้แล้วไม่มีอาสวะ ขณะนั้นข้าพเจ้าได้ยกดอกจำปา7 ดอกขึ้นไว้เหนือศีรษะ บูชาพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระสยามภู ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ในกัปที่31นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระจัมปกะปุพยเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ จัมปกะปุพยเถราประธานที่6จบ 7. ปทุมะปูชกะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระปทุมะปูชกะเถระ พระปทุมะปูชกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ในที่ไม่ไกลภูเขาหิมพานต์มีภูเขาลูกหนึ่งชื่อโรมสะ ก็เวลานั้นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโสภิตะ ประทับอยู่ณที่กลางแจ้ง ข้าพเจ้าออกจากที่อยู่มากั้นดอกบัวหลวงบังแดดถวาย ครั้นกั้นอยู่ตลอด1 วันแล้วจึงกลับมายังที่อยู่ตามเดิม ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปทุมะปูชกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ปทุมะปูชกะเถราประธานที่7จบ ภานวาระที่13จบ 8. ตินามุตถิทายกะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระตินามุตถิทายกะเถระ พระติณมุทิทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ในที่ไม่ไกลภูเขาหิมพานต์มีภูเขาลูกหนึ่งชื่อลัมปกะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอุปติสสะ เสด็จจงกรมอยู่ณที่กลางแจ้ง เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นนายพรานเนื้ออยู่ในป่าดงทึบ ได้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพ ทรงเป็นพระสยามภูผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้ ครั้งนั้นข้าพเจ้ามีจิตผ่องใส ได้ถวายหญ้ากำมือหนึ่งสำหรับประทับนั่งแด่พระพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้น ครั้นถวายแด่พระองค์ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพแล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง ถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วบ่ายหน้าหลีกไปทางทิศเหนือ พอข้าพเจ้าไปได้ไม่นานราชสีห์ได้เบียดเบียนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถูกราชสีห์ทำให้ล้มลงได้สิ้นชีวิตลงในที่นั้น เพราะกรรมที่ข้าพเจ้าทำแล้วในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดผู้ไม่มีอาสวะ ข้าพเจ้าจึงได้ไปเกิดยังเทวโลก ดุจความเร็วแห่งลูกศรที่หลุดแล่นไปด้วยดีแล้ว ในเทวโลกนั้นมีปราสาทงดงามที่บุญกรรมเนรมิตไว้แล้วสูง 1,000 ชั่วธนูมี7 ชั้นสะพรั่งไปด้วยธงพราวไปด้วยแก้วมณีสีเขียว รัศมีของปราสาทนั้นพวยพุ่งดุจดวงอาทิตย์อุทัย ปราสาทแออัดด้วยเหล่านางเทพกัญญา ข้าพเจ้าบันเทิงเริงรมด้วยวัตถุกามและกิเลสกาม ข้าพเจ้าอันกุศลมูลตักเตือนแล้วจุติจากเทวโลกมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้บรรลุความสิ้นอาสวะ ในกัปที่94นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายที่นั่งไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายหญ้ากำมือหนึ่ง คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระติณมุทิทายกะเถระ ได้ภาสิกถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ติณมุทิทายกะเถราประธานที่8จบ 9. ติณทุกกะพละทายกะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระติณทุกกะพละทายกะเถระ พระติณทุกกะพละทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้โชติช่วงดังดอกกัญญกา ปราศจากธุลีคือกิเลส ข้ามโอฆะกิเลสได้แล้วไม่มีอาสวะ ประทับนั่งอยู่ระหว่างภูเขา ข้าพเจ้าเห็นต้นมะพร้าวกำลังมีผล จึงหักมาพร้อมทั้งก้าน มีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ได้ถวายแด่พระพุทธเจ้าพระนามว่าเวสภู ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระติณทุกะพละทายกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ติณทุกะพละทายกะเถราประธานที่9จบ 10. เอกัญชลิยะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระเอกัญชลิยะเถระ พระเอกัญชลิยะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเรวตะ ประทับอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำ ข้าพเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลส มีพระรัศมีรุ่งเรืองดุจดวงจันทร์ มีพระรัศมีเรืองรองดุจฐานไม้ตะเคียนที่กระทบที่ปากเบ้า รุ่งโรจน์ดุจดาวประกายพฤกษ์ ข้าพเจ้าได้ประคองอัญชลีไหว้ครั้งหนึ่ง ในกัปที่94นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ประคองอัญชลีไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการประคองอัญชลี คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเอกัญชลิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ เอกัญชลิยะเถราประธานที่10จบ เอกปทุมวรรคที่35จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ 1. เอกปทุมิยะเถราประธาน 2. ตีนุปละมาลิยะเถราประธาน 3. ทัชทายกะเถราประธาน 4. ตีนิกิงกนิปูชกะเถราประธาน 5. นลาคาริกะเถราประธาน 6. จัมปกะปุพิยะเถราประธาน 7. ปทุมะปูชกะเถราประธาน 8. ตินามุทิทายกะเถราประธาน 9. ติณทุกกะพละทายกะเถราประธาน 10. เอกัญชลิยะเถราประธาน บัณฑิตทั้งหลายคำนวณคาถาไว้66คาถา